ข้าวตูเจอเพื่อนเก่าด้วยนะคะ ชื่อว่าข้าวสวยค่ะ
ที่เคยเรียนด้วยกันตอนอนุบาล2ใช่ไหมคะ
เออ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
และตอนนี้เขาก็ไปเรียนที่อื่นใช่ไหมคะ
ใช่
มาเจอเขามาวิ่งเล่นด้วยปะไปหาเขา
รู้ไหมคะ ตอนนั้นเข้าไป บอก น้องตูว่า ตอนเรียนกับข้าวสวยข้าวสวยบอกว่าห้ามพูดก็ได้เลย ก็ได้
เพื่อนน้องตูมี3ข้าวเลยเหรอคะ
ใช่
มีข้าวสวย
ข้าวปลาย
ข้าวปลายแล้วก็หนู
ข้าวต
เหรอูคะ
ส่วนเพื่อนเดี๋ยวคนอื่น ไม่ชอบเล่นกับน้องตูสองคน แต่เพื่อนคนอื่นเชื่อพวกเขาหมดเลย ก็ชื่อใบบัวมัดหมี่หัวหน้าห้องอีกแล้ว
แล้วข้าวตูมีเพื่อนเยอะไหมคะ
ก็น่าจะมี16 คนค่ะ
โอ้โหเยอะมากๆเลย
16คนเลยค่ะ
ข้าวตูก็เล่นกับเพื่อนทุกคนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าพวกเขาไม่เล่นด้วย ก็เล่นกับข้าวสวย เพราะว่า ข้าวสวยอ่ะไม่เคยงอนน้องตูเลย มีแต่เพื่อนคนอื่นที่เคยงอน ขอโทษที่ต้องบอกเรื่องนี้ มีอย่างหนึ่ง ก็คือ <laughs> เป็นความลับห้ามพูดให้ใครนะ ก็คือ แบบ ห้ามพูดเสียงดัง ก็คือ ข้าวสวยไม่ให้เข้าไปพูดก็ได้เลย บาย ไปก่อน